สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 23 มกราคม 2568 นะครับ มีเอฟซีถามกันเข้ามาหลายนะครับ วันนี้นะครับเดินทางมาหาพระบวชใหม่นะครับ พามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรของหลวงพี่นะครับ ก็ถือว่าหลักสิบถือว่าแม่นนะครับผม หลักสิบมา 7 นะครับ หลักหน่วยบ่เข้านะครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม เอา มื้อนี้เดินทางมาหาหลวงพี่แล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกันนะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม เอานะครับ ไปฟังไปชมนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุบุญ
เอฟซีกะถามมาหลายครับผม
ว่าสิบ่ให้ก็ <laughs> วันนี้ว่าสิพัก
เอานะครับ มื้อนี้เพิ่งได้เดินทางมาหาหลวงพี่นะครับท่านผู้ชม มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ สูตรของหลวงพี่นะครับ งวด 09 กับ 09 ตรงๆ นะครับ งวดที่ผ่านมา มาแต่หลักสิบนะครับ สูตรหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เก้าไปอยู่หลักร้อยนะครับ
จับคู่ให้บ่ถืก
นะครับ 7 มาหลักสิบอยู่ครับผมนะครับ แต่ว่าหลักหน่วยบ่มา หลักร้อยก็ไม่มานะครับ มาแต่หลักสิบ แล้วก็ชุดบนชุดล่างนะครับ งวดนี้จับคู่บ่เข้านะครับผม มีเข้ามีหลุด
เปลี่ยนสูตรใหม่ สูตรที่เคยเข้าสามโตพุ่นน่ะ
ครับ งวดนี้เปลี่ยนสูตรใหม่
แม่น เปลี่ยนสูตรใหม่ก่อน
หลวงพี่ว่าจะให้สูตรใหม่นะครับท่านผู้ชม
สูตรมันเคยเข้านะ เอามาคำนวณเบิ่งย้อนหลังมันเข้าอยู่
ครับ
ก็เลยสิลองให้งวดนี้
เป็นสูตรที่เคยเข้า
แม่น เคยเข้าสามตัว
ครับ
ดูนะ
จะให้สูตรนี้
แม่น จะให้สูตรนี้ ว่ามาคำนวณย้อนหลังเบิ่งมันเข้า
ครับผม
มันเข้าสองสามงวด
ครับ
ก็สิเอามาลองให้เอฟซีไปคิดเบิ่ง
จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ไว้ก่อนก็ได้
แต่ว่าสูตรหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย สูตรบนของหลวงพี่นี่ก็แม่นอยู่ครับนะครับ งวด 09 หลวงพี่ก็เน้นให้ตรงๆ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่งหลุด แต่ว่าหลักสิบนี่ก็ถือว่ามาแต่หลักสิบเนาะหลวงพี่เนาะ
แต่ละงวดมันมาหลักสิบ บ่อยที่สุด
ครับ
แต่มันจับคู่บ่ถืก สูตรมันมาตามสูตรอยู่ แต่บ่ได้จับให้ 79 นะก็มาตรงๆ อยู่
ครับ
แต่บ่ได้จับให้คู่นะ
ค่ะ
มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชมเอาไหมนะครับเนาะ งวดนี้หลวงพี่ว่าสูตรใหม่เป็นสูตรที่เคยเข้า
เคยเข้าสามตัวครับ
สามตัว
พิจารณาเบิ่งซะก่อน
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ หรือผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น
เป็นแนวทางท่านผู้ชม มีเข้ามีหลุดบ่ว่ากันนะครับ หลวงพี่ก็อยากให้ถูกซุงวดพุ่นละครับผม
โอ้ย
นะครับ แต่ว่าบ่มีไผรู้นะครับ หลวงพี่ก็บ่รู้หรอกครับว่าจะออกตัวใดนะครับ ให้ตามสูตรนะครับ ให้ไปเบิ่ง ให้ไปเป็นแนวทาง เอาปะครับเอานี่ก็ได้นะผมก็ได้ครับผม เอาหลวงพี่นะครับ
8ตัวเดียวบ่คะหลวงพี่
8ตัวเดียวงวด
หลักร้อย8ตัวเดียว
805เอาเลขประจำบ่าวเฒ่าอีกแล้ว ท่านผู้ชม
เนี่ย
58
เน้นตรงๆคือ05
ครับ นี่ครับ
สูตรเคยมามันต้องมาแหม
สูตรเคยมาตรงมา
เคยเที่ยว
มันจะมาบ่ล่ะลุงพี่05นี่บอกจากเทียท่านผู้ชม
ปีนี้ก็ มาจะลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะอันนี้สูตรใหม่สูตรใหม่
สูตรไหมสูตรไหม
ลองเบิ่งสูตรใหม่
ครับ58นี่เป็นตัวร่องป่ะครับ
58นี่
โอ้ใส่กรอบไปเลย
ใส่กรอบไปเลย
เอาใส่กรอบไปเลยมันจะออกได้บ่ล่ะครับหลวงพี่
มั่นใจที่สุดแหละ
มั่นใจที่สุดแล้ว
ซาที่ผ่านมานะ ที่อันสูตรที่มันเคยผ่านมา โอ้ยบ่ใส่สีแดงดอกตัวนี้
ครับผม
ตัวรองมันก็บ่ไปทางไหนแล้ว
ครับ
มัน3ตัวแล้วล่ะ
ตัวใดครับ ตัวใดตัวร่อง
มันลังเทื่อมันก็085ก็เป็นว่า058
อ๋อกกลับเอาให้ FC คือให้
ครับเอา
FC
แม่นนิ่ม
หมุนเอาท่านผู้ชม 805 508
หมุนเอา แต่ว่ามันให้หลายตัวมันกับมันมาตามหลักมาแล้วนี่หลัก10หลักหน่วย
ครับ ครับ ก็คือเน้น05ชุดบน
05ตัวเดียว
ตัวร่องคือ 58 3ตัว805ชุดบน
แม่น
เอาชุดล่างลงพี่
สุดล่าง
ครับ
9
ครับ
1
อืม
นะ เขียนนะ
91 90 เอานะครับ คือมีแต่ตัวถูกใจบ่าวเฒ่าแท้น้อบาดนี่ 91 เด้
ตัวเนี่ย
เน้น 91 สาธุหลวงพี่ บ่าวเฒ่าได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
วงให้พร้อม
91 19
คำบ่มา 91 ก็คือ 90 เลยล่างหมด
ครับ สูตรนี้เคยเข้า
เคยเข้าสามตัว
สามตัว
มันสิมาทั้งบนทั้งล่างเลย
เอานะครับ บ่าวเฒ่า นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าว
ลองเบิ่ง
หลวงพี่เขียนให้ตัวใหญ่ท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งชัดเจนเด้อ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้อีกที่หนึ่งนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ หลวงพี่ว่าให้สูตรใหม่
ย้ำให้พร้อม
ครับ
เม็ดเดียวโลด
ครับ นี่ครับ ปากกานะครับผม
เห็นแน่ล่ะ
ครับ มั่นใจครับ เขียนย้ำทั้งๆ ให้ไหมนะครับผม นี่ครับ เขียนย้ำให้นะครับ ตัวนี้
ตัวนี้บ่
นี่ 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 มันหมึกบ่ชัดครับ
เม็ดเดียวนี่ค่ะ
เอา ชัดแล้วบาดนี่
หลักร้อยก็หาใส่เอา บ่มักแปดก็ได้
ครับ
แต่ว่ามั่นใจ 05 นี่แม่นบ่ค่ะ
ให้เม็ดเดียวนี่แหละ
ครับ เลขประจำบ่าวเฒ่าเลยเด้ท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้ว่าบ่มักจะบ่มาอีกแล้วบ่บาดเนี่ย นะครับ พระบวชใหม่ได้อท่านผู้ชมได้อ เป็นสูตรใหม่นะครับ หลวงพี่ว่าให้สูตรใหม่ แต่ว่าหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบนเต็มสูตร เดี๋ยวจังมาหาหลวงพี่อีก
แม่น
รอบหน้าท่านผู้ชม มาหาหลวงพี่รอบหน้าจังลงให้นะครับ เพื่อผู้ใดอยากได้เต็มสูตรหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน อันนี้เป็นชุดบนล่าง
นะครับ ล่างสูตรเก่าอันนี้
หลักร้อยให้ 8 นะครับท่านผู้ชม สามตัว 805 นะครับ เม็ดเดียวคือ 05 นะครับผม ใส่กรอบไปแล้วมันจะออกบอดออกได้บ่หลวงพี่
เอ้า สูตรเก่าก็ยังใส่กรอบแบบนี้ก่อน
<laughs> ตัวรองคือ 58 นะครับ เม็ดเดียวคือ 05 ล่าง 91 เม็ดเดียวนะครับ ตัวรองคือ 90 นะครับท่านผู้ชม หาลอตเตอรี่ไว้ มาถืกใจบ่าวเฒ่าไทยละ ได้ลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ไปบนไปล่างก็ได้นี่ 58 เนี่ย
ครับผม
สุดน้อยตัวที่สุดเลย
ครับผม เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชม บ่ต้องเอาหลายมาครับผม
บ่ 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 ครับ สูตรนี้นะ
ครับ
คำนวณย้อนหลังเข้าเต็มๆ ตัวสามตัว สาม
ครับ ตัว เป็นสูตรใหม่นะครับ
เคยเข้าที่ปีที่ผ่านมานั่นแหละ
ครับผม เอานะครับ หาผู้มักกลับไปหาลอตเตอรี่นะครับผม
หลักร้อยแล้วแต่เอฟซีสิจับใส่เอาดอกนะ
ครับ
มักตัวใดใส่
แต่ว่ามัก 8 นะครับ 805 นะครับ 05 ตัวรองคือ 58 นะครับผม ล่าง ล่างมั่นใจคู่เดียวคือเก่าครับ
เพราะมันสูตรนะมันมาทางล่างทางบน
ครับผม
อันนี้มันสูตรนี้มันสูตรบนโดยเฉพาะ สูตร
ครับ
หลักหน่วยหลักสิบ อันนี้มัน
ครับ
บนโดยเฉพาะ บ่แน่ได้หารมาตรงกัน
ครับ
สูตรนั่นก็ได้
เอา นี่ท่านผู้ชมนะครับ พระบวชใหม่นะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ หลักร้อย 8 นะครับ 805 นะครับ เม็ดเดียวคือ 05 นะครับผม ตัวรองคือ 58 ล่างนะครับ 91 นะครับ ตัวรองคือ 90 นะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไปเลยนะครับหลวงพี่
แม่น
ถ้ามักนะครับ ถ้าบ่มักเฮาก็เบิ่งไว้ก่อน
ก็เบิ่งไว้ก่อน
ถ้าบ่มักเฮาก็เบิ่งไว้ก่อน ท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่ หลวงพี่ว่าสูตรใหม่
สูตรใหม่ มันสูตรนะมันบ่เข้า ที่ให้ก่อนแต่ละเทื่อ
ครับ มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชม สูตรหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน งวด 09 นี่ก็มาตรงๆ นะครับ งวดที่ผ่านมา มาแต่ 7 หลักสิบนะครับ 7 หลักสิบบนถือว่าแม่นนะครับ เดี๋ยวจะรอเต็มสูตรของหลวงพี่นะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน สูตรนี้ต้องจับตามอง ต้องทาเบิ่งดีๆ นะครับ ถือว่าเดินดี งวดที่แล้วมาแต่หลักสิบ มา 7 งวดก่อนมา 09 ตรงๆ 0 หลักสิบ 9 หลักหน่วย หลวงพี่เน้นให้ 09 เม็ดเดียว เน้นคักเลยมา 09 ตรงๆ รอว่าสูตรหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลวงพี่จะเน้นให้คู่ใดนะครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่นะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม บ่าวเฒ่า สวัสดีครับ สาธุครับผม
สาธุค่ะ